เริ่มทำงานเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยนะ ไม่มีใครแม่งได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้ด้วยการขี้เกียจหรอก กูบอกเลย ต่อให้มึงขอพรพระทุกวัน ต่อให้ไปบนบานศาลกล่าวกี่วัดก็ตาม ถ้ามึงไม่ลงมือทำเองแม่งก็ไม่มีทางเกิดขึ้น แล้วกูจะเล่าให้มึงฟังว่าความขี้เกียจแม่งทำลายชีวิตได้ยังไง กูเห็นมาหลายคนแล้ว คนที่แม่งมีศักยภาพ มีฝีมือ แต่พังเพราะเดี๋ยวก่อน แม่งชอบพูดคำนี้ตลอด เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยววันหลังค่อยเริ่ม เดี๋ยวมีเวลาเมื่อไหร่ค่อยลงมือ จนกูอยากจะถามว่า แล้วมึงมั่นใจเหรอว่ามึงจะยังมีวันหลังจริง ๆ เวลามันไม่เคยรับปากกับมึงว่าวันพรุ่งนี้มึงยังหายใจอยู่ ทุกครั้งที่มึงผัดวันประกันพรุ่ง มึงกำลังพนันชีวิตมึงกับเวลาอยู่แบบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ กูรู้ว่ามึงอาจจะเถียงได้ใจว่า กูก็อยากขยันนะ แต่กูไม่มีแรงบันดาลใจ นี่แหละคือกับดัก ความขี้เกียจแม่งหลอกมึงให้เชื่อว่าต้องมีแรงบันดาลใจก่อนถึงจะเริ่มทำ แต่โคตรจริงเลยนะ มันตรงกันข้ามหมดเลย แรงบันดาลใจแม่งเกิดจากการเริ่มทำไม่ใช่นั่งรอ พอมึงเริ่มทีละนิดมึงจะเจอไฟเอง แต่ถ้ามึงยังนอนรอไฟ มึงมันก็จะมืดอยู่อย่างนั้นแหละ กูอยากให้มึงคิดแบบนี้ ลองนึกภาพตัวเองอีก 10 ปีข้างหน้า ถ้ามึงยังใช้ชีวิตแบบทุกวันนี้ ตื่นสาย เล่นมือถือวันละหลายชั่วโมง ผัดวันไปเรื่อยๆ ชีวิตมึงจะเป็นยังไง กูเดาได้เลยว่าแม่งไม่ต่างจากที่เป็นอยู่ตอนนี้หรอก หรืออาจจะเละกว่านี้ด้วยซ้ำ แล้วมึงโอเคเหรอที่จะปล่อยให้อนาคตมึงแม่งเน่าขนาดนั้น เพียงเพราะมึงเลือกขี้เกียจตอนนี้ กูรู้ว่ามันไม่ง่ายหรอกนะที่จะหยุดความขี้เกียจ แต่มึงจำไว้นะ กูไม่ได้บอกให้มึงกลายเป็นคนทำงาน 24 ชั่วโมง หรือบ้าพลังตลอดเวลา กูแค่บอกให้มึงหยุดหลอกตัวเองเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นเอง เช่น มึงจะทำอะไรสักอย่าง มึงไม่ต้องคิดว่าวันนี้กูต้องทำให้เสร็จทั้งก้อนใหญ่ มึงแค่เริ่มเล็ก ๆ ก็พอ เพราะทันทีที่มึงเริ่มมึงแม่งชนะความขี้เกียจไปแล้วครึ่งหนึ่ง โลกนี้มันไม่ได้รอคนที่ฉลาดที่สุดหรอก แต่มันรอคนที่เริ่มทำจริง ๆ เท่านั้น กูเลยอยากมาบอกว่าตั้งแต่วันนี้กูจะอยู่ตรงนี้เป็นเสียงในหัวมึง กูจะด่ามึง จะกระตุกมึง จะเตือนมึงว่าอย่าแม่งนอนเฉยอีกต่อไป ทุกครั้งที่มึงจะผัดวันประกันพรุ่ง ให้มึงนึกถึงคำกูว่า กูจะทำให้มึงหยุดขี้เกียจไปจนมึงตาย เพราะกูแม่งพูดจริง กูเอาชีวิตกูเป็นประกันเลยว่า ถ้ามึงทำตาม มึงจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป
กูบอกมึงตรงๆนะ